5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP พบกับไอคอนชุดใหม่ นำโดยเอริก เดอะคิง คันโตนาและนักเตะ 20 UCL รวมทั้งตำนานลูกหนังในอดีตที่คุณคิดถึงนำทัพโดยเดวิด เบ็คแฮม วันนี้ได้ที่ FIFA ONLINE 4 สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสวนาเรื่องปีศาจแดงกับดูบอลกับแนทพร้อมลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผี และสนุกเร้าใจสไตล์คอบอลตัวจริง แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @natdooball ครับและผมขอฝาก ID ใน Clubhouse ด้วยนะครับ สามารถไปกดติดตามกันได้ไว้แล้วเรามาเจอกันและแลกเปลี่ยนทัศนะมุมมองของกองทัพปีศาจแดงกันนะครับ Matchday มาถึงอีกครั้งครับยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลสที่สนามเซลเฮิร์สปาร์คอีกหนึ่งเกมที่ทีมต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้ครับเพื่อทำแต้มหล่นให้น้อยที่สุดในอีก 12 เกมที่เหลือครับและเพื่อรักษาตำแหน่งรองจ่าฝูงเอาไว้ให้ได้นานที่สุด ซึ่งเกมนี้มีข่าวดีครับเมื่อยูไนเต็ดจะได้ท่านนายพรานเอดินสันคาวานี่กลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับเช่นเดียวกับ 3 ทีมโค้ชของโอเลกุนนาโซชาที่ก่อนหน้านี้เข้ารับการกักตัวอย่างไมค์ฟิแลนไมเคิลคาริกและคิเรนแมคเคนนาก็กลับมาฝึกสอนนักเตะเหมือนเดิมแล้วนะครับส่วนข่าวร้ายก็คือปอป็อกบายังฟิตไม่ทันสำหรับเกมนี้ครับแต่โซชาก็ยังหวังว่าเขาจะกลับมาได้ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติช่วงปลายเดือนนะครับซึ่งเวลานี้เจ้าป๊อกกำลังพยายามทำงานหนักมากในการกลับมาลงเล่นอีกครั้งขณะที่ดอนนี่ฟานเดเบกครับโอเล่บอกว่าระดับความฟิตของเขายังไม่อยู่ในระดับที่สูงพอครับฉะนั้นก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับเกมนี้หรือเปล่าส่วนควนมาต้านั้นจะเป็นอีกคนที่พลาดเกมนี้อย่างแน่นอนครับ พูดถึงเรื่องภายในห้องแต่งตัวนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทางเพจดูบอลกับแนทผมได้เขียนเรื่องราวที่น่าประทับใจเกี่ยวกับลีแกรนท์เอาไว้นะครับลองไปอ่านฉบับเต็มกันได้ทาง Facebook ครับแต่สรุปย่อๆก็คือว่าแม้แฟนบอลอาจจะคิดว่าเขาเป็นแค่ผู้รักษาประตูมือ4แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นทุกอย่างในห้องแต่งตัวนะครับคาวานี่ยกย่องเขาว่าเขาคือจิตวิญญาณของทีมในเวลานี้ในสนามซ้อมเนี่ยแกรนท์แทบจะไปช่วยทีมโค้ชจัดการทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งกรวยดูแลความเรียบร้อยของตาข่ายลูกฟุตบอลและความแข็งแรงของเสาประตูในการซ้อมนะครับเป็นคนที่คอยขับรถกอล์ฟส่งเพื่อนๆตามจุดต่างๆในแคริงตันและที่สำคัญที่สุดคือเป็นคู่ซ้อมให้กับกองหน้าทุกคนครับนั่นทำให้แกรนท์รู้ถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทและความเป็นมืออาชีพของเอดินสันคาวานี่ที่เราเห็นเขาเคลื่อนที่ได้ดีในกรอบเขตโทษหรือว่าเป็นการจบสกอร์ที่แม่นยำเนี่ยทุกอย่างมาจากการทำซ้ำฝึกในสนามซ้อมนับครั้งไม่ถ้วนครับแกรนท์เล่าว่าคาวานี่จะซ้อมยิงที่จุดเดิมแบบเดิมไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งต่อวันนะครับนั่นทำให้เขาชำนาญมากกับการสอดเข้าหาพื้นที่และจบสกอร์ในกรอบเขตโทษหลายๆครั้งเนี่ยแกรนท์มักจะเลิกซ้อมช้ากว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าเป็นคู่ซ้อมพิเศษให้กับรุ่นน้องหรืออยู่พูดคุยกับนักเตะคนอื่นๆจนปิดสนามซ้อมครับนี่คือนักเตะที่ห้องแต่งตัวควรจะมีนะครับคนที่คอยดูแลคอยจัดการทุกอย่างแม้ว่าโอกาสในการลงสนามของแกรนท์ให้แฟนบอลเห็นเนี่ยถ้าจะเป็นไปไม่ได้แต่ฝันสูงสุดของนักเตะบางคนเนี่ยการได้ทำงานและเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนั่นก็ยอดเยี่ยมมากแล้วครับและสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็คือแกรนท์เนี่ยเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่เด็กนะครับวันนี้แฟนบอลอย่างแกรนท์ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับสโมสรนั่นคือการเสียสละและทำเพื่อส่วนรวมนั่นเองครับ อัปเดตเรื่องนักเตะของเราที่ถูกปล่อยยืมตัวกันสักนิดนะครับ ก่อนจะไปว่ากันถึงเรื่องของข่าวซื้อขายครับ ผมเริ่มที่เจมส์การ์เนอร์ครับ ซึ่งทำผลงานได้ดีที่ Nottingham Forest เรื่องนี้คริสฮิวสตันผู้จัดการทีมเจ้าป่าก็บอกว่า Forest จะพูดคุยและประสานงานต่อเนื่องกับ United กับการวางแผนยืมการ์เนอร์ต่อเนื่องฤดูกาลหน้าครับ ขณะที่ฟาคุนโดเปเรตรีกับการยืมตัวที่อาลาเบสครับเจ้าหนูฟาคูก็ยอมรับว่าเขามีความสุขมากครับ แม้ว่าจะต้องเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตไปอยู่ที่สเปนก็ตามนะครับฟาคูยอมรับนะครับว่าอยากจะอยู่ที่ยูไนเต็ดต่อไปครับ แต่ว่าสโมสรก็เลือกทางที่เหมาะสมที่สุดให้กับนักเตะทุกคนแล้ว ซึ่งเขาก็ยอมรับและจะทำผลงานให้ดีที่สุดกับเดปอร์ติโบอาลาเบสเพื่อโอกาสกลับมาลงเล่นต่อเนื่องในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับก่อนหน้านี้ครับดูบอลกับแนทเคยนำเสนอข่าวเรื่องเปโดรเนโตไปแล้วหลายครั้งนะครับ ล่าสุดแม้จะยังเป็นสื่อที่น้ำหนักข่าวยังไม่มากนักอย่าง Express แต่ก็เริ่มมีผู้สื่อข่าวทำงานแล้วครับ กับการโยงเนโต้เล่นข่าวกับ 2 ทีมจากแมนเชสเตอร์ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากเขาแทบจะเป็นผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดของวูฟในฤดูกาลนี้ ด้วยการทำไป 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ครับรายงานยังระบุต่อด้วยนะครับว่าเนโต้เคยถูกเชิญไปทดสอบฝีเท้าที่แคริงตันในปี 2016 ยุคของโจเซ่ มูรินโญ่ครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นนักเตะเยาวชนที่มีแววที่สุดของสปอร์ติ้งบรากาอย่างไรก็ตามนะครับยูไนเต็ดและมูรินโญ่ตัดสินใจไม่ดึงตัวเนโต้มาเสริมทีมครับก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมลาซิโอและมาค้าแข่งกับวูฟในปัจจุบันครับแน่นอนนะครับว่าฟอร์มดีแบบนี้โซชาก็จึงมีเนโต้ไว้ในลิสต์นักเตะเป้าหมาย ประเด็นสำคัญก็คือเนโต้สามารถเล่นริมเส้นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ซึ่งนี่จะตอบโจทย์ตำแหน่งปีกขวาที่ยูไนเต็ดกำลังมองหาอยู่ในเวลานี้อีกด้วยครับปิดท้ายที่ไมค์แม็กกราดผู้สื่อข่าว tier 2จาก Telegraph ครับซึ่งอยู่ในหมวดสื่อที่น่าเชื่อถือ รายงานว่ายูไนเต็ดต้องการคว้าตัวราฟาเอลวารานกองหลังจากเรอัลมาดริดมาเสริมทีม โดยได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ายูไนเต็ดติดตามฟอร์มของวารานมาหลายปี และเวลานี้เซนเตอร์แบ็กแชมป์โลกเหลือสัญญากับเรอัลมาดริดเพียงแค่ปีเดียว และเวลานี้นะครับเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ย้ายจากซานติอาโกเบอร์เนเบลมากกว่าเซร์คิโอรามอสที่อาจจะตัดสินใจต่อสัญญากับเรอัลออกไปครับโดยที่แม็กกราดรายงานว่าโซชามองวารานเป็นคู่ขาที่เหมาะสมของแฮร์รี่แม็กควายและน่าจะปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้เร็วครับ ปัญหาก็อยู่ที่ค่าตัวครับ ซึ่งเรอัลมาดริดเซ็ตไว้อยู่ที่ราว 70-75 ล้านปอนด์ ซึ่งก็ต้องดูนะครับว่าท้ายที่สุดยูไนเต็ดจะเลือกเซนเตอร์รายใดเข้ามาเสริมทีมนะครับ เพราะสื่อต่างประเทศก็เล่นข่าวนิโคลามิเลนโควิช เปาตอเรส และชูสคุนเดแต่เมื่อ Telegraph รายงานข่าวของวารานนะครับ นี่จึงเป็นนักเตะที่มีน้ำหนักข่าวมากที่สุดกับกองทัพปีศาจแดงในเวลานี้ครับ ยังไงก็เชื่อในสื่ออังกฤษระดับสูงไว้ก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามในไลน์แอด@นัดดูบอลเพื่อชิงเสื้อทีมเยือนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมขออนุญาตรวบรวมรายชื่อผู้ที่ตอบถูก ยืนยันตัวตนเข้ามา และจะทำการจับฉลากครับ โดยจะมีการประกาศผลในช่วง 5 นาทีปีศาจแดงคลิปต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับผู้ที่ได้รับเสื้อทีมเยือนลิขสิทธิ์แท้จากสโมสรด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับแอดมาคุยกันเรื่องปีศาจแดงหรือท่านใดชอบความสนุกของเกมฟุตบอลแอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เลยครับที่ @นัดดูบอลครับส่วนใครอยากพูดคุยกันในกลุ่ม Open Chat ใหม่ Tier 1 Club Open Chat พูดคุยกันเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้นะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life และ FIFA Online 4